กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชน สิบ ปีดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพ โดยมีนางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวฉลองครบรอบ สิบ ปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมทั้งมีอดีตผู้บริหาร กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานโดยอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเปิดเผยว่าภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ประกอบด้วย เท็ด Talk หัวข้อออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับดย. ดี ซี วาย Moving Forward โดยนางรรินทิพย์ศิโรรัตน์ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนคนที่หนึ่ง ดอกเตอร์สุวรรณาศิลปอาชา ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เฉลิมพลแจ่มจันทร์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และการแสดงดนตรีพูดพร่ำพำเพลง โดยศิลปินสุบุญเลี้ยง นอกจากนี้ยังมีการเสวนาหัวข้อหุ้นส่วนทางสังคมและการออกแบบอนาคตเด็กไทยในทศวรรษที่สอง โดยนางสาววาสนาก้าวนพรัตน์ ดอกเตอร์สวัยศรีใส เจ้าหน้าที่ฝ่ายการพัฒนาวัยรุ่นและการมีส่วนร่วมองค์การยูนิเซฟประเทศไทย นายสำริดอนุภักษ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่มเซ็นทรัล นายชินภัทรโตเสน ประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย รวมทั้งการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของเด็กในสถานรองรับ สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน นางอภิญญากล่าวเพิ่มเติมว่า กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการยกระดับงานด้านเด็กและเยาวชน โดยรวมภารกิจจาก สาม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือสำนักงานปลัดกระทรวง สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิและการจัดสวัสดิการสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัว เพื่อให้มีชีวิตที่ดี มั่นคงและปลอดภัย